ความสัมพันธ์และฟังก์ชัน แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ 25 เป็นเรื่องของฟังก์ชันผกผัน โดยเขาให้เราหาฟังก์ชันผกผันของฟังก์ชัน f ต่อไปนี้ ข้อแรกก็คือ f(x) เท่ากับ 5x บวก7หรือว่า y เท่ากับ 5x บวก7ในการหาฟังก์ชันผกผันเราจะสลับตำแหน่ง x กับ y เราก็จะได้เป็น x เท่ากับ 5y บวก7จากนั้นจัดรูปสมการให้ y อยู่ตัวเดียว เขียนในรูปเทอมของ x เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะให้ y อยู่ตัวเดียว เราก็ทำการย้ายบวก7ไปก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบวก7เราย้ายไปฝั่งตรงข้ามเนี่ยจากบวก7ก็จะกลายเป็นลบ7จะได้เป็น x ลบ7เท่ากับ 5y ส่วน 5 คูณอยู่กับ y เพราะฉะนั้นก็จะย้ายไปหารได้เป็น x ลบ7หาร 5 เท่ากับ y และนี่ก็คือฟังก์ชันผกผันของฟังก์ชัน f ก็คือ x ลบ7หารด้วย 5 การเขียนฟังก์ชันผกผันก็คืออยู่ในรูปของ inverse function f ยกกำลังลบ1ของ x นั่นเองสำหรับข้อ 2 เช่นเดียวกันก็จะได้ y เท่ากับ 1 หารด้วย x บวก2ทำการสลับ x กับ y ได้เป็น x เท่ากับ 1 ส่วนด้วย y บวก2เราจะจัดสมการโดยให้ y อยู่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราจะย้ายส่วนตัวนี้ขึ้นมาคูณฝั่งตรงข้ามก็จะได้เป็น x คูณ y บวก2เท่ากับ 1 จากนั้น x ที่คูณอยู่เราย้ายมาหารได้เป็น y บวก2เท่ากับ 1 ส่วน x บวก2ย้ายมาฝั่งนี้กลายเป็นลบ2เราก็จะได้ inverse function ออกมาเป็น 1 ส่วน x ลบ2แต่ว่าเราจะมีข้อแม้ว่า x จะต้องไม่เท่ากับ 0 เพราะว่าในที่นี้ x ทำหน้าที่เป็นตัวส่วน ส่วนจะเป็น 0 ไม่ได้ ข้อที่ 3 f(x) เท่ากับ 5 บวกรากที่ 3 ของ x ก็จะได้ y เท่ากับ 5 บวกรากที่ 3 ของ x ทำการสลับตำแหน่ง x กับ y ได้เป็น x เท่ากับ 5 บวกรากที่ 3 ของ y 5 บวกอยู่กับ y ฝั่งนี้เราย้ายมาลบกลายเป็น x ลบ5เท่ากับรากที่ 3 ของ y ตอนนี้ y ติดรากที่ 3 อยู่ เราอยากทำให้รากที่ 3 หายไป เราก็จะยกกำลัง 3 ทั้งสองข้างของสมการ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น x ลบ5กำลัง 3 ส่วนฝั่งนี้รากที่ 3 ของ y เนี่ย เราสามารถเขียนได้เป็นเลขยกกำลังได้ก็คือ y เท่ากับยกกำลัง1ส่วน3เพราะฉะนั้นถ้าเกิด y ยกกำลัง1ส่วน3แล้วมีการยกกำลัง3เข้าไปเนี่ย ตัวยกกำลังก็จะเป็น1ส่วน3คูณ3ซึ่งมันก็มีค่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้นมันก็จะมีค่าเท่ากับ y นั่นเอง เราจะได้ y เท่ากับ x ลบ5ยกกำลัง3หรือก็คือฟังก์ชันผกผันนั่นเอง ข้อที่ 4 y เท่ากับ x ยกกำลัง 6 สลับ x กับ y ได้เป็น x เท่ากับ y กำลัง 6 เพราะฉะนั้น y ก็จะเท่ากับรากที่ 6 ของ x เพราะฉะนั้นสรุปฟังก์ชันผกผันของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลัง 6 ฟังก์ชันผกผันของเขาก็หน้าตาเหมือนเดิมหน้าตาไม่เหมือนเดิม ก็คือรากที่ 6 ของ x นั่นเอง โดยมีเงื่อนไขว่า x จะต้องมากกว่าเท่ากับ 0 เพราะว่าในรากที่เป็นจำนวนคู่เนี่ย ในรากเนี่ยจะไม่สามารถเป็นจำนวนที่ติดลบได้ แต่เป็น 0 ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องกำหนดว่ามากกว่าเท่ากับ 0 ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ